วันนี้
วันนี้ก็อยู่กับเฮงๆเลย
โอเคครับวันนี้เฮง
ครับพี่เฟิร์สพามาเที่ยวงาน
งานที่แพร่ของพ่อเลี้ยงชัยชัยนรงค์
พี่เฟิร์สต้องมองกล้องก่อน
โอเค
เอาอย่างนี้เดี๋ยวทำความรู้จักกับพี่น้องก่อนวันนี้พี่เฟิร์สได้นำเจ้าเฮงๆครับมาอยู่ในสนามอยู่บรรยากาศอยู่ที่จังหวัดแพร่
ครับ จังหวัดแพร่
อยู่ สนามนี้ก็คือ อำเภออะไรเอ่ย
อำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
ครับครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สองของ
ครับความสูงของเราเท่าไหร่ตอนนี้
ความสูงของน้องเฮง
ใช่
อยู่ร้อยห้าสิบแปดห้าสิบเก้านะครับ
อัปเดตสถานะนะเพราะว่าหลานล่าคิดว่าเร็วๆนี้หลานล่าจะตามให้พี่น้องได้เห็นในเรื่องของพัฒนาการของเขา
ครับผม
เนาะแล้วก็อายุตอนนี้อายุวัยทั้งหมดเลย
อายุตอนนี้คือสองปีห้าเดือน
น้ำหนัก
น้ำหนัก พันร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับนี่ล่าสุดนี่เราได้อะไรกลับบ้าน
ครับ ล่าสุดตอนนี้เราได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม
อันดับสามครับ
คือคือที่สี่ที่สี่
ที่สี่ครับก็ถือว่าวันนี้มีตัวดีๆที่มาอยู่ในสนามระดับประเทศไทยเลยนะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาร่วมกิจกรรมเนาะ
ครับ
ความสุขเจ้าเฮงๆครับบรรยากาศของที่ฟาร์มของเราอยู่ที่พิกัดอะไรนะครับ
อยู่ที่อุดรบ้านดงใสครับผม
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง
บ้านเลขบ้านเลขที่ห้าห้า <laughs> บ้านเลขที่ห้าหนึ่งห้าครับ
ไม่ใช่บ้านเลขที่เท่าไหร่พี่เบิร์ต ห้าหนึ่งห้าอ่าไม่ได้ตองห้านะแต่จะมีห้ากับห้าหลังกับห้าท้ายอยู่ห้าหนึ่งห้า
ครับ ห้าหนึ่งห้า
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์พี่เฟิร์สครับ
ศูนย์เก้าสามสามหกห้าสามเจ็ดแปดศูนย์ครับ
ครับนี่ก็ส่งต่อครับความสุขเลยพี่เฟิร์สอยากจะอัปเดตอะไรในเรื่องของรูปแบบการที่จะให้พี่น้องไปหาพบปะที่ฟาร์มตัวจริงไปกับแล้วก็โครงการน้ำเชื้อกับ
ก็ตอนนี้โครงการกับน้ำเชื้อยังครับเพราะว่าเขายังน้อยอยู่
ยังเนาะ ครับ
ถ้าเปิดโครงการยังไงก็จะให้ดันละบอกอีกทีเออ
โอเค แต่ถ้าพี่น้องครับอยากจะติดตามมายาวฝากด้วยครับช่องทางของเราที่นี่เลยศูนย์กลางหลานๆนี่แหละจะพา
ครับผม
เฮงๆให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็ในเรื่องของไปกลับตามตัวจริงอยากจะมีค่าตัวให้ทุกคนได้ไปหาที่ฟาร์มจังเลย
ครับผมเดี๋ยวเปิดเรื่อง เรื่อง
ผสมไปกับ
ผสมไปกับเดี๋ยวจะฝากลันลาอีกทีนึงครับผม
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่เขายังเขายังน้อยอยู่
เขาเขา
เขายังอายุน้อยครับ
เขากำลังไปโชว์ในสนามแล้วทีนี้ถ้ามีผู้สาวเยอะเขาจะติดสาว
ครับ
การอยู่การกินเขาจะไม่นี่ทีนี้ทางพี่เฟิร์สคิดว่าน่าจะมีการดูแลทำเนื้อทำตัวเป็นพิเศษก่อน
ครับ ครับผม
ซีซั่นนี้ในรอบปลายปีนี้จนถึงต้นเดือน
ครับผมน่า
ต้นเดือน หรือว่าต้นปีหน้า
น่าจะต้น
ก็จะเห็นเฮงๆเรื่อยๆ
ครับ น่าจะต้นปีหน้าแต่น่าจะเจอเฮงทุกสนามครับ
ครับเฮงๆต้องบอกว่าเป็นควายที่มีในเรื่องของความที่เป็นโดดเด่นในเรื่องของเนื้อที่เป็นก้อนสายเนื้อโครงสร้างที่มีเยอะแต่ยังไม่มีเนื้อเอาเฮงๆไปเติม
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เฮงๆเนื้อหนังแน่นบอกเลยว่าหัวใจของนันล่าชอบเฮงๆแล้วก็พันธุกรรมของเฮงๆฝั่งพ่อก็คือ
ฝั่งพ่อคือเพชรตาดทองเพชรตาดทองนี่เป็น ลูกของโชคกระบี่
ครับ
เขาเป็นมีศักดิ์เป็นหลานของโชคกระบี่
ครับ
ส่วนแม่เขาเป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับ สายเพชรอุดรบวกโชคกระบี่ครับนี่แหละแล้วก็พ่อของเขานะอยู่กับพ่อแอ้อยู่ที่บึงกาฬถือว่าฝากด้วยครับอีกหนึ่งพันธุกรรม ก็ต้องส่งต่อความสุขหลานหลานได้เห็นเจนพ่อเจนปู่เจนหลานก็นี่แหละครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่อยู่จังหวัดแพร่กับพี่สาวมาเลย มาเลย นี่คนที่อยู่เบื้องหลัง พี่เฟิร์สจะเดินทางไม่ได้ถ้าไม่มีกัปตันทีมต้องขอบคุณกัปตันทีมของเราด้วยพี่อะไรนะครับ พี่นิดคนสวยสำหรับวันนี้พี่เฟิร์สมา มาเฮงๆมาอยู่ใกล้ๆครับส่งต่อตอนนี้เที่ยงเที่ยงตรงเลยนะ
มามา
ร้อนร้อนบอกว่าร้อน ร้อนเท่าไหร่องศาประมาณเจ็ดสิบองศาตอนนี้เดี๋ยวให้เฮงๆเข้าร่วมครับสำหรับที่นี่แหละต้องขอตัวน้องพี่นิดเนาะพี่เฟิร์สไป
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่เฟิร์สไม่ยิ้มเลย
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มอีกยิ้มอีกนิดนึง
ครับ
บ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย
<laughs>